รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันจันทร์กับรายการดูดีมีธรรม และดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เริ่มต้นเป็นวันทำงานวันแรกของหลายๆคน เรามีธรรมะดีๆ และข้อคิดดีๆ มาฝากคุณค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม
ช่วงทำนำบุญคือช่วงสุดท้ายที่เราจะนำเสนอข่าวสารงานบุญดีๆ กับคุณผู้ชมที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมบุญที่ไหนนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของวัดสระแก้ว ที่ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ วัดสระแก้วเป็นสถานสงเคราะห์ที่ดูแลเด็กกำพร้าและยากจน จำนวนเกือบ 2,000 คน มีทั้งอาหารเครื่องดื่มตลอด3 มื้อ พร้อมทั้งที่พักอาศัย และให้ความรู้การศึกษา เสื้อผ้า อุปกรณ์การเรียนต่างๆ วัดสระแก้วจึงเปรียบเสมือนโรงเรียนประจำโรงเรียนหนึ่ง เพียงแต่เด็กๆเยาวชนที่เข้ามาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะทางวัดสระแก้วนั้น ท่านเจ้าอาวาสวัดสระแก้ว คณะกรรมการ และครูอาจารย์วัดสระแก้ว ต่างดูแลทุกอย่าง ให้ความรักเปรียบเสมือนลูกหลานของตนเอง ซึ่งในแต่ละวันนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ทั้งค่าอาหารเครื่องดื่ม แต่จะมีประชาชนผู้ใจบุญและบริษัทห้างร้านต่างๆนำข้าวของเครื่องใช้ตลอดจนอาหารแห้ง พร้อมอุปกรณ์การเรียนมาร่วมบริจาค จึงสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของวัดสระแก้วได้บางส่วน ฉะนั้นหากคุณผู้ชมท่านใด อยากจะมีส่วนร่วมทำบุญให้กับตนเอง และบุคคลที่รักในโอกาสต่างๆ ก็ขอเชิญมาร่วมทำบุญสร้างกุศล ร่วมกันให้โอกาสและอนาคตดีๆ แก่เด็กกำพร้าและยากจนของวัดสระแก้ว และวันที่ 7 ตุลาคม วัดสระแก้ว จัดงานมุทิตาจิตทำบุญอุทิศให้แก่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสระแก้ว คุณผู้ชมท่านใด หรืออดีตศิษยานุศิษย์ของวัดสระแก้วท่านใด อยากจะไปร่วมทำบุญ ไปร่วมรำลึกถึงความดี ของอดีตเจ้าอาวาสวัดสระแก้ว ที่พวกท่านทั้งหลายได้สร้างความดีต่างๆไว้ ก็สามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับ ช่วงนี้เราไปพบกับท่านดร.พระมหาไพโรจน์ ฐิตสีโล เจ้าวัดวัดสระแก้ว และเจ้าคณะอำเภอป่าโมกกันเลยครับ
ขอ เจริญพรท่านผู้รับชมรับฟัง ทุกท่าน วันนี้มีความปิติยินดีที่ได้มีโอกาสมารับรางวัลทับทิมสยาม ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติคุณ ให้กับตัวเองและกับสถาบันของตัวเองและครอบครัวสังคมประเทศชาติ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะเป็นพระสงฆ์ ก็ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับวัดวาอารามและโรงเรียนชุมชนที่อยู่ในรอบๆวัด สระแก้ว โดยเฉพาะโรงเรียนเด็กกำพร้ายากจน 2,364 คน ให้เขามีการศึกษาดีเรียนดีโดยเฉพาะเป็นเด็กกำพร้ายากจนเด็กที่ด้อยโอกาส ให้เขาได้มีโอกาสในการเรียนการศึกษาให้มีความเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นเราจะต้องอบรมมุ่งเน้นให้เขาทุกคนขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนและเป็นคนกตัญญู ท่านเด็กดีจะต้องมีระเบียบมีวินัยจะต้องมีครูเป็นต้นแบบครูเป็นไอดอล ฉะนั้นในข้อนี้แหละจึงเห็นว่าการที่เราได้รับรางวัลนี้เพราะเราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับเด็กนักเรียนสถาบันและประชาชน ในตำบลนั้นในอำเภอนั้น ให้สมคุณค่าให้เขาได้รับความอบอุ่นใจให้เขามีความสุขใจและเขาให้มีความรู้เพิ่มใหม่ๆขึ้นในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นหลักฐานที่ช่วยเหลือสังคมประเทศชาติให้ดำเนินไปอย่างอยู่ร่มเย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อขออนุโมทนา กับเจ้าของรางวัลนี้ที่ได้มอบให้ก็จะ ต้องเพิ่ม ความขยันความเพียร ความอดทนให้มากยิ่งขึ้นในการทำความดีให้กับโรงเรียนให้กับวัดและสังคมให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ตำแหน่งได้ยศไปแล้วจะต้องไม่ประมาทไม่มัวเมา ฉะนั้นเมื่อบุคคลได้รับตรงนี้ก็อยู่ในหลักว่าเราต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียร และเป็นคนพูดดีทำดีมีความคิดดีและเป็นคนที่มีเมตตากรุณาและที่สำคัญที่สุดต้องวางตัวเสมอต้นเสมอปลายขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มอบรางวัลให้ในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดี เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโดยทั่วกันขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม